แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุกูกูสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม แล้วจังว่าคุณพระศรีอารยเมตเตโยล้วนแต่นอพุทโธให้มาปกมาบังให้มากังให้มาเลื่อม ย่ำลำร้อง อะไรประมาณเนี้ย
นี
นี่เขาเรียกว่าโอ
่ ถ้าเกิดว่าใครอยู่
นี่เราได้ยินเสียงแคนแว่วๆมาเลย
นะ
เนี่ยใช่
นะ
ใช่
แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดใครที่อยู่ดูสตรีมมิ่งอยู่จะเห็นว่าแพรวพราวเขาฟ้อนตามด้วยนะสวยงามมากเลยเออ
ใช่ นะ
อืมแต่หนูชอบนะรำอย่างเงี้ย
เออ
อือฮึ
ครับ
ชอบ
อ๋อแล้วน้องแพรก็เรียนแบบนี้เหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันฮะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เอานิดนึงเนาะ
รำได้หมด เพราะว่าเป็นพื้นฐานของหมอลำฮะใช่
อือฮึ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราดูเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้อง
<laughs>
เออ
อ๋อโอเค
เบรกกันสักครู่
เดี๋ยวให้เ
โอเค
หนึ่งนะ
ดี๋ยวสิให้แพรวนิดนึงก่อนแพรวก็ต้องด้วยไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูเวลาก่อน
ก็จะได้แบบว่าอยู่ในเบรกเดียวกันนะอยู่ในเบรกเดียว
เอาแล้วแต่เธอเลย
<laughs>
กันก็เตรียมแล้วก็เตรียมแล้วก็เตรียม
อ่าโอเค
ยังไงฮะยังไงฮะ
แล้ว
เอาแล้วแต่เธอเลยแล้ว
ยังไงนะฮะ
แล้วว่าก็กราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์ คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลและโลกจงมาดลบันดาลในคุณศีลคุณทาน คุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง จงมากังมา เลื่อม หมอลำไว้
อืม
โอ
โอ้โ
ประมาณนี้
้
ห
ครับ
นี่ขนาดเราฟังยังน้ำตาลื้นเลยนะ
อืม
อันนี้
มีความรู้